สวัสดีครับ เอามาพบกับจักรพงศ์อีกเช่นเคยนะครับวันนี้ก็ อยู่ทุ่งนาเหมือนเดิมนะครับ ก็ยังไม่ได้ไปไหนนอนอยู่นานะครับนอนอยู่นา บรรยากาศดีมากอากาศ ตอนเช้าก็ เย็นๆนะครับตอนเย็นก็ร้อนๆครับน่าจะมีฝนนะครับพายุฤดูร้อนนะครับกำลังจะ มาเยือนประเทศไทยนะครับ ก็ให้ระมัดระวังนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ที่ อยู่ภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางภาคอีสานนะครับ ให้ระวังพายุนะครับ ฝนฟ้าคะนองเราก็หลบหลีกเอานะครับไม่ใช่ว่าจะ อยู่กลางแจ้งนะครับเพราะว่าอันตรายฟ้าใหม่ฝนใหม่คนแก่เขาว่าอย่างนั้นนะครับ ไปต่อนกก็ให้ระมัดระวังนะครับไปต่อนก แล้วก็ ถ้าฝนมาก็รีบกลับซะไม่อย่าอย่าไปอยู่นะครับอย่าไปอยู่ กลัวนะครับกลัวฟ้านะครับกลัวฟ้ากลัวฝนนะครับลมแรงอันตรายต่อเรานะครับให้กลับบ้าน อ่ะวันนี้ผมมาพบกับผมตอนเช้านะครับ ตอนเช้าๆอยู่ทุ่งนาก็ เรื่องมีน้องๆ เอฟ ซี เขาถามมานะครับถามมาว่า ต่อนกหน้านี้ทำไมไม่ไม่ติดไม่ค่อยติดไม่ค่อยเข้านกมาร่วมแล้วก็หนีไปนะครับเพราะเหตุใด นกเราก็ขัน หรือบางทีเข้ามาปุ๊บใช่ไหมครับนกเข้ามาปุ๊บ นกนกต่อเราที่อยู่ในเพนียดนะครับขันขันโยนอยู่นี่ ขันเรียกขันโยนอยู่นี่พอนกเข้ามาปุ๊บนะครับเข้ามาร่วม ก็ หยุดขันนะครับหยุดขัน เพราะเหตุใด นะครับ เอ่อเพราะเหตุใดถึงนกถึงหยุดขันนกต่อก็หยุดขันนกป่าก็มาเจอกันแล้วก็หยุดขันคูใส่กันแป๊บเดียวกู้ก้ากู้ก้าใส่กันแป๊บเดียว อืมแล้วก็หยุดไป เพราะเหตุใดวันนี้ผมจะมาชี้แนะให้พี่น้อง น้องๆมือใหม่ ให้ได้ รู้นะครับว่าเป็นเพราะเหตุใดนะครับ ถึงเป็นแบบนี้ เอาเริ่มต้นเลยนะครับ ก็คือหนึ่งนะครับ นก อ่ามันถ่ายขนตั้งแต่ต้นฝนนู่นนะครับ ตัว ตั้งแต่ปีกายนี่ ตั้งแต่ปีกายนะครับ คือเดือนห้าเดือนหก เดือนสี่เดือนห้าเดือนหกเนี่ย ถ่ายขนนะครับช่วงนั้นคือเราไปต่อผมก็เคยไปต่อผมไปต่อ เมื่อติดนกมาไม่ใช่ไม่ติดนะครับติดเหมือนกันนะครับติดเหมือนกันไม่ใช่ว่านกนกจะไม่ติดติดเหมือนกันติดมาเนี่ย ให้สังเกตดูนะครับว่า ปีกนี่ครับ จะมีจะเว้าจะแหว่งนะครับเพราะว่าขนนี่ปลายนี่หยองฟุยนะครับ เพื่อ การจะถ่ายขนนะครับคือเขาฟักลูกเขาออกมาแล้วล่ะ ฟัก ฟักในรังออกมา ลูกเนี่ย พอลูกตอนนี้ลูกกำลังลูกถ่ายขนจากนกเล็กเป็นนก วัยรุ่นนะครับเป็นนกวัยรุ่นแล้วก็ โตขึ้นมายังไปกับแม่อยู่นะครับยังยังไม่กล้าออกจากจะไปไกล ครับแม่ก็ คุมเชิงลูกอยู่ค่อยๆออกไปออกไปออกไปไกลเรื่อยๆแล้วก็ออกไปไปเจอคู่เจอตัวเมีย ตัวอื่นนะครับสำหรับลูกนะ ก็ ติดตัวเมียไป นะครับตัวแม่นี่ ตัวแม่นี่จะ ถ่ายขนครับถ่ายขน ขนหลุดนะครับ ผัดขน เปลี่ยนฤดูกาลใหม่นะครับพอผัดขนตอนนี้นกมันคึกจริง แต่ จะไม่กล้าไปตีกับใครนะครับไปตีกับใครไปสู้กับใครเพราะว่าเจ็บ ระบาดนะครับเจ็บระบาดขนเจ็บเนื้อเจ็บตัว ครับไปตีเขาก็ไม่ไม่สู้เขาหรอกครับ ก็เหมือนไก่นี่แหละไก่ชนไก่ตีเรานี่แหละ เออก็เหมือนกับไก่นะครับ ไก่ชนที่มันถ่ายขนผัดขนนะครับ ถ้ามีตัวผู้หรือตัว ไก่หนุ่มก็ช่างนะครับ มาวนมาเลาะ ข้างสุ่มก็กลัวนะครับเหมือนกันก็ไม่กล้าตีหรอกครับเจ็บเนื้อเจ็บตัว นะครับก็เหมือนกับนกนี่แหละนกก็คล้ายๆกัน นะครับ ว่า เออเขาเขาจะมาตีนะกูต้องกูก็ต้องสู้ห่างๆแหละสู้มั่งหนีมั่งอย่างนี้ครับไม่กล้าจะไปต่อกรนะครับคือถ่ายขนเสร็จวันไหน เอ่อค่อยว่ากัน ค่อยหนีไปมันจะมีเอ่อถ้าภาคอีสานเขาเอิ่นแคว มีถิ่นถ้า ถ้าภาษาภาคกลางเขาเรียกถิ่นถิ่นของนกนะครับ ระยะ รัศมีวงกว้าง อยู่ที่ ประมาณบินไปนี่ยาวไปถึงห้าร้อยเมตรอย่างเงี้ยมุมนั้นห้าร้อยเมตรนะครับรัศมีวงกว้างห้าร้อยเมตรอย่างเงี้ยคือ รัศมี การทำมาหากินคือถิ่นของเขา ขันภาคอีสานก็ว่าแคว แควของมัน แควนกตัวนั้นบินไปฮอดพุ่นไหม ปูนฝาก แม่น้ำพุ่น นั่นแหละคือถิ่นของเขาคือเขาคุมได้ถึงตรงนั้นนะครับ นั่นแหละถ้าคนไหนไป ถึงตรงนั้นนะครับ ถิ่นเป็นถิ่นของมันถ้าคนไหนไปอย่างเรานี่ไปต่อนะครับ อย่างเราไปต่อไปวางโดนต้นเนี่ยดอกเดียวครับติดเลยนะครับเพราะว่ายังไม่มีนกตัวอื่นเข้าไป เพราะว่าเขากลัว นะครับ นกนกในถิ่นใกล้เคียงกันกลัว แล้วก็ เรา ไปวางปุ๊บนกต่อเราเสียงแปลกๆเออไอ้ห่าเข้ามาถิ่นกู เข้ามาเข้ามาแก้วกูมึงมึงมึงกูจะไปจัดมึง พอไปปุ๊บไม่ได้ดูอะไรแหละด้วยความโมโหนะนี่แหละครับ ด้วยความโมโหไปเลย ไปคูคูคูแล้วโดดเลย ไม่ได้คิดว่าจะมี อะไรนะครับไม่ได้คิดว่าจะมีอะไรที่จะไปตบ หรือไปดักตัวเองนะครับก็คือพลาดไป นะครับได้มาก็เป็นนกดีก็คือเราเลี้ยงนะครับถ้าเป็นนกที่ไม่มี ความสวยความงามไม่มีสกุลรุนชาติก็เราก็ไม่อยากจะเลี้ยงเสียงก็ไม่ดี เสียงผ้าผ้ามัวมัวเสียงแหบแหบ ก็อย่า เอาเข้ามานะครับปล่อยนะครับแต่ถ้านกแบบนั้นถ้านกเก๋าๆแบบนี้ คือนกดีนะครับนกเก๋าๆแบบนี้ก็ก็เรา รู้ว่าดีแล้วล่ะถึงจะไปต่อเอานะครับเรามาเลี้ยงทีเนี้ยถ้าเลี้ยง อ่ามันไม่ขึ้นนะครับ หมายถึงไม่คึกไวนะครับก็เป็นอีกประการหนึ่งนะครับมันมันอยู่กับตัวนกด้วยนะครับ อ่าไม่ใช่ว่า นกเนี่ยจะมาเลี้ยงขึ้นเลี้ยงคึกได้หมดทุกตัวนะครับมันเป็นกับถิ่นถิ่นของนกนะครับถิ่นไหนที่เลี้ยงขึ้นไว อ่าถิ่นไหนที่เลี้ยงไม่ขึ้นนะครับ มันมันเป็นนะครับมันเป็นไม่ว่าจะเราจะเอาอาหารให้กินดีขนาดไหนก็ไม่คึกไม่ขึ้นนะครับก็ มีนะครับอ่ะ คุยต่อไปเรื่อง นกนะครับเรื่องเรื่องในที่นกถ่ายขนนะครับจะ ผลัดขนไปถึงนะครับจากช่วงนี้นะครับกุมภามีนาเมษา พฤษภาเริ่มจะเต็ม นั่นแหละ เมษาพฤษภานี่เริ่มเต็มนะครับ เพราะว่า ช่วงนั้น พอขนเริ่มเต็มปุ๊บ ชาวไร่ชาวนาเขาก็หว่านพืชพันธุ์ธัญญาหาร ในทุ่งไร่ทุ่งนานะครับ ฝนก็โปรยปลายมาแล้ว มีพวกเม็ดย่งเม็ดหญ้ามี ข้าวที่เขาหว่านลงไปคือหว่านกล้าแหละพี่น้องพี่ว่าพี่น้องหว่านกล้า ชาวนา ชาวนาที่อยู่ อย่างอยุธยาสระบุรีอย่างนี้ครับอยู่ทั่วประเทศนั่นแหละครับ อยู่ภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางภาคอีสาน เขาก็จะไปหากินนะครับนกพอหว่านลงไปปุ๊บหว่านข้าวหว่านใดลงไปหากินข้าวกินข้าวได้บำรุงร่างกายทำให้นกคึกครับนั่นแหละ จะทำให้นกนกป่าคึกนะครับนี่แหละช่วงนี้นะครับพฤษภามีนาเมษาพฤษภาเริ่มต่อได้ต่อติดนกดีนะครับช่วงนี้นะครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับติดนะครับไม่ใช่ว่าจะไม่ติด ติด แต่ไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่ นะครับ จะไม่ไม่ไม่ติดเยอะนะครับไม่เหมือนช่วงตอนที่พอตอนนั้นถึงพฤษภานกวัยรุ่นใช่ไหมครับ ก็คึกนะครับได้กินข้าวกินปลาอยู่ ตามทุ่งไร่ทุ่งนานกก็คึก เนี่ยอันนี้ช่วงนั้นติดกระทั่งแพ็คคู่ก็มี นะครับถึงถึงตอนนั้นนะครับ ก็ อยากจะให้นกคึกนะครับอยากจะให้นกคึกก็ดูแลนะครับน้องๆ เอฟ ซี ดูแลดีๆ ข้าวปลาอาหารอยู่ในกรงใน ของเขานะครับ อยู่ในกรงของเขาก็เราเอาเขามาเลี้ยงแล้วนะครับเอาเขามาเลี้ยงเราก็ต้องดูแลชีวิตเขาเรารักเราชอบครับเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆนะครับคนเราไม่รู้จะอยู่ไปอยู่ถึงวันไหน นะครับ อันไหนชอบอันไหนรักก็ ทำแต่อย่าไปทำสิ่งที่ไม่ดีนะครับ ลูกเมียก็ให้เข้าใจนะครับลูกผัวเขาเลี้ยงนกไปต่อนกก็ไม่ไม่เป็นปัญหาครับอย่าไปติดน้องนกก็แล้วกัน <laughs> จักรพงศ์ไม่สนับสนุนนะครับรักเดียวใจเดียวอยู่กับลูกกับเมียนะครับจะได้ มีความสุขนะครับเกิดแต่ปัญหาครับถ้ามีหลายเมียนะครับผมจะ ชี้แนะให้นะครับน้องๆคนที่ อายุรุ่นราวคราวเดียวหรือรุ่นพ่อรุ่นแม่รุ่น พี่ๆก็ เขาเป็นมาแล้วเขาคงจะเลิกแล้วล่ะครับเรื่องเจ้าชู้นะครับมีทุกคนเจ้าชู้ครับ มันมัน คือธรรมะ ชำระจิตใจ นั่นแหละก็คือทำให้เรา อยู่เย็นเป็นสุข พออยู่พอกินไม่ร่ำไม่รวยก็ อย่า จนนะครับให้ให้พอได้กินได้ใช้กันไปนะครับ ก็อย่าลืมนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ทั่วประเทศนะครับที่ให้กำลังแรงใจนะครับอย่าลืมกดติดตามกด subscribe ให้จักรพงศ์หน่อยนะครับทางด้านแฟนเพจ Facebook ครับ จักรพงศ์ก็จะเล่าเรื่องนก ไปต่อนกมั่งถ้ามีโอกาสจะไปต่อนก ก็ก็จะไปต่อลงให้ดูนะครับเพราะว่าจักรพงศ์ ก็พี่น้องก็คงเข้าใจว่าจักรพงศ์ไปหานกให้พี่น้อง เอฟ ซี แล้วก็ ผลิตดินผลิต อาหารนกผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับให้พี่น้อง เอฟ ซี ไม่ค่อยจะมีเวลาเท่าไหร่ครับยิ่งยิ่งพี่น้องกดติดตามเยอะนะครับ ผมก็งานเยอะขึ้นนะครับต่อนกก็อยากจะไปใจจะขาดแต่ งานมีนะครับก็ต้องเอ่อปีกเวลาปีกโอกาสไปนะครับคนนั้นก็อยากได้อันนี้คนนี้ก็อยากได้อันนั้นนกจักรพงศ์มี แต่ท่านอยากได้อย่างอื่น ผมก็ต้องไปหาให้นะครับ เอ่อตามตามสั่งนะครับตามใบสั่งไม่ใช่ว่าเอ่อเขา อยากได้อะไร เอาตัวอื่นเอาเอาตัวที่เขาอยากได้มาโชว์โชว์แล้วเอาตัวอื่นให้เขาอย่านะครับอย่าอย่าไปหลงเชื่อคนแบบนั้นนะครับ เอ่อต้องต้องให้ระมัดระวังถ้ายังไงก็โทรถามจักรพงศ์ได้ว่าเออเป็นยังไงประวัติใครยังไงเพราะว่าจักรพงศ์ก็พอรู้อยู่ว่าประวัติ เออเพราะว่า เอฟ ซี ที่น่ารักของจักรพงศ์ มาเล่าให้ฟังโอ้โหเยอะเยอะมากครับอืมไม่ไม่อยากจะไปพูดให้เขา ให้เขาก็ทำมาหากินของเขาให้มันสุจริตก็โอเคแต่ไม่สุจริตก็จักรพงศ์ก็ไม่อยากจะ สนับสนุนนะครับก็ให้พี่น้องดูเอานะครับ อ่ะก็ คือนกนะครับอ่ะมาเข้าเรื่องนกนะครับนก ที่ อ่าที่จะไปต่อได้ก็คือเรื่องไออยู่ประมาณ เมษาพฤษภานี่ครับต่อชวดมากนะครับ เอ่อก็ ช่วงนี้ก็ไปได้ ไปซ้อมไปได้ อย่าให้เลือนะครับ พาไปพาออกแต่นกเราอยู่ในกรงมันยังไม่นั่นเลยครับ สรุปเลยว่านกในกรงยังไม่คึกเต็มที่นะครับ มันถ่ายขนเราก็รู้ของเราเนี่ย เรากำหนดเรากำหนดว่า เราเลี้ยงเนี่ยอยู่ในกรงเนี่ยถ่ายขนวันไหนถ่ายขนวันไหนเรารู้นะครับ ถ้า ในนกป่าเราจะรู้เนี่ยคือ เราต้องไป ต่อต่อแล้วมันติดนะครับต่อแล้วมันติดมาหรือไม่ติดก็คือพอเราไป วางเพนียดไว้เรานั่งซุ่มดูอยู่นี่ครับบินเข้ามาบินเข้ามาร่วมร่วมต้นนกเราหรือบินผ่านไปผ่านมาอยู่นั่นแหละครับที่ผมไป ต่ออยู่หลังลงสีแต่ก่อนบินผ่านไปผ่านมาเนี่ยปีกนี่เว้าแหว่งเลย ขนหางนี่ จะฟูนะครับ มันมันจะไม่ไม่สวยไม่เนียนเหมือนนกช่วงเมษาพฤษภา ตอนนั้นนก เริ่มคึกนะครับเริ่มเริ่มคึกได้กินข้าวกินอาหารตามทุ่งไร่ทุ่งนานะครับเริ่มคึกเนี่ยครับ ก็ให้ให้สังเกตดูนกจะสีนวล ช่วงนี้นกจะเป็น สีออกแดงๆขนแห้งไม่มีอ่า ไม่มีมันนะครับไม่เป็นมันวาวนะครับขน ครับถ้าหลังจากช่วงนี้ไปเนี่ยขนมันวาวเลยติดตัวไหนเนี่ยโอ้หน้าอลองชองสวยครับสีสันสวยงามแต่ช่วงนี้นกไม่งามนะครับเป็นขนแดงๆปลายแตกๆนะครับ อ่ะก็ มีเรื่องที่จะเล่าให้ฟังเพียงแค่นี้นะครับสำหรับวันนี้ อ่าก็ขอให้พี่น้องอ่า ทุกท่าน ที่ชมจักรพงศ์และยังไม่ได้ชมนะถ้าได้ชมก็กดติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะครับให้พี่น้อง ทุกท่านอยู่เย็นเป็นสุข มั่งมีเงินทองร่ำรวยนะครับ อย่าเจ็บอย่าจน ให้ดูแลสุขภาพของท่านดีๆนะครับ เพื่อ ครอบครัวและ ญาติพี่น้องของท่านลูกเต้าของท่านจะได้ อยู่ด้วยกันไปนานๆนะครับรักษาสุขภาพด้วยทุกท่านนะครับขอให้ท่านมีความสุขความเจริญทุกท่านที่ ดูแล สนับสนุนจักรพงศ์มานะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ